ครับผมจุดต่อไปที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับก็คือจุดที่เขาเรียกว่าลานหินงามนะครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้มันจะเป็นเหมือนกับการทรุดตัวของแผ่นดินโลกนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดเป็นหินรูปร่างต่างๆนะครับแล้วแต่จินตนาการของใครของมันแต่ว่าในจุดที่เป็นลานหินงามเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีมาร์กจุดไว้แล้วนะครับว่า คุณเวลาคุณเดินเข้าไปเนี่ยเหมือนหาอาเซีย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นลานที่เป็นรูปร่างแบบหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็เป็นรูปร่างอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ว่า คนใด คนไหนที่จะหาจุดนั้นเจอบ้างนะครับแต่จริงๆหาไม่ยากหรอกครับผมว่านะก็ลองหากันดูนะครับแต่จุดแรกที่ผมสนใจมาก ที่ใครๆก็คงแบบ ขำอะเนาะคือเหมือนเวลาเราไปสมุยก็อยากจะไปเห็นหินตาหินยาย ที่นี่ก็เหมือนกันครับ เขาเรียกว่าผาอะไรนะหินหำตั้งอะไรประมาณเนี้ย คือชื่อมันก็แบบน่าสนใจนะคือ มันจะจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นรูปร่างแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยต้องลองไปชมด้วยสายตาของตัวเองดีกว่าครับผม ครับนี่ก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วครับของอุทยานแห่งชาติหินงาม
ป่าหินงามครับ
ป่าหินงามครับก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ ดูอะไรได้บ้างครับ
เป็นลานหินนะครับ
อ๋อ
ในยุค 180 ล้านปีและ230 ล้านปี ครับ
อ๋อที่มันเป็นหินรูปร่างต่างๆอย่างนี้เหรอครับ
เป็นหิน เป็นรูปร่างต่างๆ ครับ
แล้วก็ทีนี้ระยะทางเดินเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราเดินจากตรงนี้ไปนะครับ ไปไกลไหม
ก็ประมาณ30 นาทีก็ น่าจะเดินครบ
อ๋อ30 นาทีเนาะ
ครับ
คือเราเดินก็เป็นเขาจะมีเส้นทางให้เรา
ครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครับตอนนี้ก็ เดินเข้ามาสักประมาณ5 นาทีประมาณนั้น5 นาที10 นาทีก็ มันจะมีอย่างที่น้องจิตบอกใช่ไหมครับมันก็จะมีชื่อ ในแต่ละ
หิน
หิน
ครับในรูปทรงต่างๆ
ในรูปทรงต่างๆอะไรอย่างนี้
แปลกตานะครับ
แล้วแต่จินตนาการด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ครับผม
ใช่ไหม อย่างอันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือจริงๆมุมมองน่าจะมองจากด้านนู้นเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะเป็น
คล้ายๆถ้ำ
คล้ายๆถ้ำเนาะ
ปราสาท
คล้ายๆเป็นโรงอะไรสักโรงหนึ่งคล้ายๆปราสาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นจินตนาการให้มัน
ครับ
สวยหรูไปบางคนอาจจะมองเป็นอย่างอื่นนี่ก็แล้วแต่จินตนาการ
ครับแล้วแต่จิน
<laughs> ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดเป้าหมายแรกเลยครับ <laughs> หาตั้งนาน คือไม่ได้มองซ้ายมองขวามองมัวแต่มองหินแม่ไก่ อ๋อ อยู่นี่
ครับ
ก็แล้วแต่จินตนาการครับ เพราะว่าจริงๆก็อธิบายรูปร่างผ่านสื่อไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายผ่านสื่อยังไง แต่ป้ายมันตั้งไว้อย่างเงี้ย <laughs> ชื่อมันชื่ออย่างเงี้ย ถ้าดูไกลๆ เดี๋ยวจินตนาการคงชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรอยู่ตรงไหน จริงๆมันก็เป็นรูปร่างหินที่ตั้งตรงขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จากนี้ มันก็จะมีหินรูปร่างอย่างเงี้ยครับ ให้จินตนาการไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
อย่าง
มีเยอะครับ
เมื่อกี้ปราสาทไปแล้ว หินถ้ำมองไปแล้ว
ครับ
แม่ไก่ไปแล้ว แล้วข้างในนี้มันจะเป็นหิน น่าจะที่เขาบอกว่าอะไรเป็นหินเรดาร์ใช่ไหม
เรดาร์ครับ
เรดาร์ใช่ไหมอยู่อีกไกลไหมฮะ
ก็อีกไกลสมควรประมาณ
น้องเขาบอกอีกไกลพอสมควร
ไกล ครับ
อยู่นี่นี่เอง
ด้านหน้า อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ครับ
ใกล้แล้วครับ ถามว่าหอบไหม หอบ เพราะว่าตอนนี้เราเดินขึ้นมานี่มันไม่ใช่แบบว่าเป็นทางเรียบนะ เราเดินขึ้นเขา แล้วการเดินขึ้นเขาของเราคือ เดินไต่หินขึ้นมา ได้ออกกำลังใช้ได้เลย
ครับ
ถือว่า สนุกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆ นอกจากหินที่ เขามีชื่อให้เราอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมีหินอื่นที่เราทำให้เราแบบสนุกในการจินตนาการอีกเนาะ
ครับจินตนาการครับ
ซึ่งตรงนี้เรามาถึง เขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์ค
ครับลานหินงาม
ใครที่มาเที่ยวที่นี่ คุณต้องมาให้ถึงตรงนี้ให้ได้
ครับต้องให้ถึงที่นี่ถึงจะพูดได้ว่ามาถึงเทพสถิตแล้วอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้ว
อ๋อ
ครับ
We are the champion ในที่สุดผมก็มาถึงครับ <laughs> เราได้ขึ้นชื่อว่ามาอำเภอเทพสถิตแล้ว
ครับ
แล้วก็ ประสบความสำเร็จในการมาอุทยานแห่งชาติ
พิชิตยอดเขา
พิชิตยอดเขา โอ้ ใช้คำว่าพิชิตยอดเขา แสดงว่าขึ้นมาสูงพอสมควร
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ลำบากเนาะ
ครับ
คือจริงๆคนอายุเท่าไหร่ก็น่าจะขึ้นมาได้
ได้ครับได้
เพราะว่าเส้นทางการเดินมันก็ไม่ได้แบบว่าสูงชันมาก
ครับ
แล้วก็ใช้กำลังมากจนเกินไป
ครับ
นะฮะ คือเดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าพยายามรีบแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้สนุกเนี่ยคือจินตนาการไปเรื่อยๆ
ครับ จินตนาการไปเรื่อยว่าหินลูกนี้นี่ทรงอะไรอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
นะ เหมือนหา RC อ่ะเวลาแข่งรถอ่ะ
ครับ
แวะ mark จุดนู่นก่อนจุดนี้ก่อนอะไรอย่างนี้
ครับ
อ๋อมันก็สนุกไปอีกแบบครับ เมื่อกี้เราเดินมาเราก็ พยายามจะจินตนาการมาเรื่อยแล้วก็หาจุดแต่ละจุดที่เขา mark ไว้ให้ ว่าอันนี้อยู่ตรงไหนนี่เหมือนกับเดินหา
ครับ
มันก็จะทำให้เพลินไปได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จุดสุดท้ายที่จะต้องขึ้นมาก็นี่ เรดาร์
หินเรดาร์
เรดาร์จริงๆมันเหมือนไอ้พวกเรดาร์ของเครื่องบินเนาะใช่ไหม ประมาณที่แบบถ้าเกิดจินตนาการนะครับ เรดาร์ที่ในสนามบินอะเวลาคุณไปสนามบินมันจะมีเรดาร์แบบแผงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยที่มันคอยหมุนติ้วติ้วติ้วนะ อันนี้เลย ใช่เลยอะ ก็ชัดอยู่นะ
ครับ
โอ้แล้วมันก็ยังมีหินอื่นๆอีกใช่ไหมครับที่จะต้องเดินไป
ครับมีครับ
อย่างตรงนู้น
เนื้อที่เยอะ
เนื้อที่เยอะมากเลยอย่างตรงนู้นมีหินอ๋อ FIFA World Cup อะไรประมาณนั้นก็เป็นถ้วย World Cup เดี๋ยวจะ เก็บภาพมาให้ดู คือมาดูใกล้ๆแล้วมันไม่ใช่แบบ ฐานหนาๆอย่างนี้
ไม่ครับ
มันแค่นี้เอง
บาง
อยู่ได้ไงวะ <laughs> บางจริงบางจริงครับ มันไม่ใช่แบบ เป็นหนาๆอย่างเงี้ย มันแบบแค่นี้เองอะ แล้วมีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ข้างบนโอ้โห แสดงว่า ไอ้ตรงเชื่อมนี้มันแข็งแรงมากเลยนะ
ครับแข็งแรง
ครับผมก็วันสุดท้ายแล้วครับที่ได้มาเที่ยวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มกับความรู้สึกอิ่มกับอะไรหลายๆอย่างอิ่มตาอิ่มใจอิ่มหูหมดทุกประเภทเลย <laughs> ที่บอกว่าอย่างนี้เพราะว่าเราได้สัมผัสเราได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้เข้าใจในความเป็นญัฮกุรจริงๆนะครับจากวันแรกที่เรายังงงอยู่ว่าญัฮกุรนี่แปลว่าอะไรหรือว่าชาวญัฮกุรมันต่างจากชาวชนเผ่าอื่นๆตรงไหนวันนี้ก็ได้รับความรู้เต็มที่แล้วครับเพราะว่าชาวญัฮกุรนี่ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ป่านะครับแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ป่าอย่างคนญัฮกุรนี่คืออยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษทำให้เขารู้สึกว่าเขายังคงอยากจะรักษาความเป็นคนพื้นที่ป่าอยู่ฉะนั้นการที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับเขาก็เลยพยายามจะบอกว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาที่เนี่ยจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆเขานะครับอย่าทำตัวเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเห็นกะเหรี่ยงคอยาวอยากจะมาเห็นชาวม้งแม้วแต่งตัวเหมือนคนพื้นบ้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดอยากจะให้เขาแต่งก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าให้ดีคือก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันมาพูดคุยมานั่งที่บ้านแล้วก็กินข้าวแล้วก็พูดคุยอะไรประมาณนี้ดีกว่าโดยเฉพาะบางทีพูดคุยกันเสร็จสรรพแล้วนะครับเขาจะทำขนมให้กินอย่างขนมลิ้นหมาอย่างเงี้ยครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ นอกจากขนมลิ้นหมาแล้วกินอิ่มอะไรอิ่มแล้วเสร็จปุ๊บค่อยๆพาไปเที่ยวด้วยนะครับซึ่งที่อำเภอเทพสถิตเนี่ยก็จะมีแหล่งที่เที่ยวอย่างอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนี่ก็น่าสนใจครับเขาพาผมไปดูบรรยากาศดูหินรูปร่างแปลกๆก็น่าสนใจดีครับถ่ายรูปสวยดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆด้วยครับแล้วก็ จากทั้งหมดที่ได้มาอยู่ 3-4 วันหรือว่า 4-5 วันเนี่ยแหละโดยประมาณ <laughs> เพราะว่านับการเดินทางด้วยเพราะว่าเดินทางมาถึงปุ๊บเราก็ เข้ามาที่หมู่บ้านกันเลยนะครับ ความรู้สึกแรกคือ ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่พอเริ่มได้เรียนรู้ภาษา เริ่มได้เรียนรู้การละเล่น เริ่มได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเพณี แล้วก็วิถีชีวิตต่างๆทำให้ผมรู้สึกว่าชาวญัฮกุรเนี่ยเป็นชนเผ่าที่น่าสนใจ และเป็นชนเผ่าที่มีประวัติศาสตร์อยู่ในตัวของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องภาษาเนี่ยครับตอนนี้เขาเริ่มมีการริเริ่ม จด เป็นบันทึกมีสระมีพยัญชนะเป็นของเขาเองด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นเป็นหมู่บ้านที่ประทับใจหนึ่งหมู่บ้านเลยครับ จากที่เราได้ไปทำสมุดโน้ตมา ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาลองเที่ยวดูนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าจากกรุงเทพจริงๆก็ประมาณ 4 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่ครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม คือได้เรียนรู้เต็มที่เต็มอารมณ์เต็มรูปแบบจริงๆครับ ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยครับผม บอกแล้ว ทำรายการอย่างเงี้ย ให้ลดความอ้วน เป็นไงล่ะ
อาหารอร่อย
ไม่เชื่อ แต่มาที่นี่กินอย่างเดียวเลยอาหารอร่อยมาก อร่อยจนยั้งไม่อยู่ครับ ซึ่งตรงนี้เรามาถึง เขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์ค
ครับลานหินงาม
ใครที่มาเที่ยวที่นี่ คุณต้องมาให้ถึงตรงนี้ให้ได้
ครับต้องให้ถึงที่นี่ถึงจะพูดได้ว่ามาถึงเทพสถิตแล้วอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
อ๋อ